น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์มีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งนั้นได้จัดสร้างเหรียญกระสาบที่ระลึกขึ้น ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณทรงเครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็ก ด้านหลังเป็นพระนามาภิไธยวกใต้พระจุลมงกุฎยอดเปล่งรัศมี เพื่อเฉลิมฉลองและเป็นที่ระลึกในโอกาสที่ประชาชนคนไทย จะได้ร่วมชื่นชมยินดีในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์แรก เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชประเพณีโบราณ และเป็นไปตามแบบอย่างการสืบสันตติวงศ์ของอารยประเทศ แต่ต่อมาได้ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต จึงโปรดให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สอง และได้ทรงดำรงสิริราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในเวลาต่อมา